ทีนี้ไปแลกอีกหนึ่งเรื่องค่ะนายอำเภอเบตงเนี่ยเข้าไปพบปะผู้นำศาสนาแล้วก็ชาวบ้านหลังจากที่โซเชียลเนี่ยมีการโพสต์สั่งปลดป้ายผ้าหน้ามัสยิดค่ะหนึ่งนายอำเภอเบตงนะคะไปพบปะอดีตกำนันผู้นำศาสนาชาวบ้านในพื้นที่ของตำบลอัยเยอร์เวงเพื่อจะไปสร้างความเข้าใจค่ะกรณีสื่อโซเชียลเนี่ยกล่าวหาสั่งปลดป้ายผ้าหน้ามัสยิดซึ่งข้อเท็จจริงคณะกรรมการมัสยิดปลดเองแจ้งไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่ได้ขออนุญาตค่ะ นายอมรชุมช่วยนายอำเภอเบตงพร้อมด้วยพันตำรวจเอกธีรพัฒน์ปิยถาวรผู้กำกับการสภ.อัยเยอร์เวงพร้อมด้วยผู้ที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ไปที่มัสยิดสามัคคีธรรมบ้านกม32ตำบลอัยเยอร์เวงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเพื่อไปพบกับนายมนเทียนแต่ปูสู้อดีตกำนันผู้นำศาสนาอิหม่ามคณะกรรมการประจำมัสยิดแล้วก็ชาวบ้านเพื่อจะสอบถามกรณีมีเพจท้องถิ่นในจังหวัดชายแดนภาคใต้โพสต์ข้อความกล่าวหาว่านายอำเภอผู้กำกับสั่งให้อดีตกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทอดป้ายผ้าสุขสันต์วันรายอที่แขวนหน้ามัสยิดออกซึ่งป้ายดังกล่าวเนี่ยทางเพจอ้างว่าเป็นของกลุ่มเยาวชนบ้านกม32เขียนเป็นภาษาอาหรับภาษารูมีมีข้อความสลามัตฮาริรายอพร้อมภาพธงชาติปาเลสไตน์ค่ะ
นายการิยากาลอประธานคณะกรรมการประจำมัสยิดก็เปิดเผยนะคะว่าป้ายดังกล่าวเนี่ยมีผู้นำมาติดเทสายไฟค้างซุ้มประตูชัยบริเวณหน้ามัสยิดช่วงกลางดึกของวันที่9เมษายนหรือว่าก่อนวันฮารีรายออีดิลฟิตรีนั่นเองกระทั่งรุ่งเช้าค่ะก่อนทำพิธีละหมาดรายอเนี่ยคณะกรรมการมัสยิดมาเห็นก็เลยได้มีการมาหารือกับตนโดยมองว่าไม่เหมาะสมและก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนมาติดก็เลยตัดสินใจถอดออกต่อมาก็มีเพจดังกล่าวเนี่ยเขียนข้อความกล่าวหาว่านายมนเทียนเนี่ยสั่งให้ถอดป้ายออกเพราะว่าเป็นคำสั่งของนายอำเภอแล้วก็ผู้กำกับซึ่งความจริงแล้วเนี่ยการถอดป้ายดังกล่าวไม่เกี่ยวกับอดีตกำนันนายอำเภอหรือว่าผู้กำกับเลยค่ะไม่รู้ว่าเพจดังกล่าวเนี่ยนำมาโยงได้พลือการถอดเอาป้ายออกนั่นเนี่ยเป็นเพราะว่าคณะกรรมการมัสยิดเขาเล่แล้วว่าไม่เหมาะสมประกอบกับมัสยิดเนี่ยเป็นศาสนสถานมีอิหม่ามแล้วก็มีคณะกรรมการมัสยิดดูแลการที่ทำอะไรในมัสยิดก็ควรที่จะปรึกษาหารือกันก่อนอย่างการเอาป้ายดังกล่าวเนี่ยมาติดเนี่ยซึ่งไม่ได้รับอนุญาตก็ไม่ใช่คือไม่ใช่ใครที่คิดที่ทำก็ได้นะโดยที่ไม่บอกกล่าวอย่างที่บอกนั่นแหละมัสยิดเขามีคณะกรรมการเขามีคนดูแลนะคะอีเอาอะไรไปติดนะบอกกล่าวกันสักนิดนึงนะคะไม่พออีเอาออกกันปะเนี่ยเกิดเหตุการณ์ว่าไปเอาของเขาออกนะคะ
ใช่ แต่เขาเอาออกเนี่ยเขาก็แล่เลียวแล่ว่าอาจจะไม่เหมาะสมในช่วงระยะเวลานั้นคือเขาก็ผ่านการ
ใช่ค่ะ อืม
พิจารณากันมาแล้วก็เลยนั่นแหละต้องถอดออกกัน
ใช่ค่ะ
ต้องไปทำความเข้าใจไปสร้างความเข้าใจกับชาวบ้านด้วยนะคะส่วนเพจอื่นๆที่จะเอาไปลงก็อยากจะให้ตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงให้ถูกต้องก่อนที่จะนำเรื่องราวต่างๆไปเผยแพร่ในสื่อโซเชียลเพื่อจะสร้างความบิดเบือนและก็สร้างความเข้าใจผิดในพื้นที่นะคะก็เลยต้อง
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ลงพื้นที่ไปชี้แจงข้อเท็จจริงกับเรื่องนี้นั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ